สำหรับคนที่ทำเขียนห่วงไม่ค่อยคมนะครับ ทำวงเวียน นี่ทำแบบนี้เอาทำไม่ใช้นะครับ ก็เอาตะไบ เล็กๆนะครับ ตะไบพวกนี้เอามาตัดออก ตัวนี้ก็ปลายมันเราก็ เจียให้แหลม แล้วก็ลนไฟ แหย่เข้าไปที่ด้าม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราขีดเราก็เจาะก่อน เจาะรูห่วงไว้ แล้วก็ตรงเนี้ย ทำให้เท่าดอกสว่านนะครับ แล้วก็ยัดไป นะครับ คมเป๊ะ ถ้าวงเวียนยังไงก็คมนะครับ บางทีเราใช้เพจวาด ก็อาจจะเบี้ยวได้ เพราะว่า ปากกาเราอาจจะเอียงได้ แต่อันนี้ยังไงก็คมครับ ลองทำให้ใช้ดูครับ ทำไม่ยาก คมทุกองค์ครับ นี่ห่วงจาก วงเวียนตัวนี้